สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะครับหลังจากที่หายจากโควิด -19 เนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดอยู่บ่อยครั้งและสิ่งหนึ่งสิ่งที่นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลนั้นกำลังดำเนินการก็คือการเตรียมยื่นฟ้องคดีเนี่ยนะฮะกับบุคคลต่างๆหลายคนเลยทีเดียวนะครับล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยว่านายณวัฒน์ อิสระไกรศีลเตรียมหลักฐานพร้อมทีมทนายเข้ายื่นต่อพนักงานกรณีพิธีกรอักษรย่อกอไก่นั้นทำการหมิ่นประมาทตัวเองนะครับบอกว่ามีการเชิญสื่อมวลชนเข้ารับฟังการแถลงข่าวด้วยนะฮะซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับก็ เกิดขึ้นเพราะว่า บอกว่ามี พิธีกรอย่างเต๋าทีวีภูได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้ณวัฒน์ อิสระไกรศีลกำลังเตรียมทำการฟ้องไปยังพิธีกรชื่อดังกอไก่ในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ แล้วก็นี่แหละนะฮะเป็นเรื่องที่มาที่ไปว่าหลายคนจับตามองว่านายณวัฒน์นั้นเนี่ยกำลังคิดที่จะฟ้องใครอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบอกว่าการหมิ่นประมาทในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ หลายคนนั้นก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของนายณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ได้มีการไลฟ์สดและก็ฟาดงวงฟาดงาไปยังบุคคลต่างๆนะครับ นอกจากคำใบ้ของเต๋าทีวีภูแล้วเนี่ย PR ของนายณวัฒน์ยังได้มีการร่อนจดหมายเชิญสื่อสำหรับวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับเพื่อรับฟังการแถลงข่าวจากเจ้าตัวหลังจากการยื่นคำร้องต่อศาลเรียบร้อยแล้วโดยมีการนัดหมายสื่อมวลชนไปที่ศาลอาญารัชดาเวลา 11 นาฬิกาก็จับตาดูกันว่าหลังจากการยื่นคำร้องเนี่ยนะครับเจ้าตัวนั้นจะยื่นฟ้องใครและข้อหาอะไรส่วนพิธีกรอักษรย่อกอไก่นั้นจะเป็นใครก็ต้องรอฟังจากปากนายณวัฒน์หลังจากที่ตัวเขานั้นจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั่นแหละนะครับซึ่งพิธีกรอักษรกอไก่ก็มีอยู่หลายคนนะฮะ ก็แน่นอนครับบางคนนั้นก็อาจจะสนิทกับนายณวัฒน์เสียด้วยซ้ำก็ลองดูแล้วกันนะครับว่านายณวัฒน์นั้นจะยื่นฟ้องใครอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆนะฮะ ก็ หลายคนจับตาและก็ดูว่าสิ่งที่นายณวัฒน์นั้นเนี่ยนะครับกระทำอยู่ณขณะนี้เป็นอย่างไรนะฮะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยนอกจากนายณวัฒน์แล้วก็ยังมีน้ำพัชรพรอีกคนหนึ่งนะครับที่มีคดีความเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นการหมิ่นประมาทแล้วก็ล่าสุดนั้นทราบว่าจากกรณีน้ำพัชรพรนั้นเนี่ยนะไป ว่าใครต่อใครผ่านไลฟ์สดนั้นบรรดาดาราที่ถูกน้ำนั้นเนี่ยนะครับกล่าวหาหรือว่าใช้คำพูดหยาบคายต่อว่านั้นกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะดำเนินคดีกับตัวเธอด้วยเช่นเดียวกันดูครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากประเด็นทางการเมืองแทบจะทั้งนั้นนะครับดูว่าคนเหล่านี้ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับ